สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังสำราญนะคะ เมื่อเช้าเราไปเอาพี่ลานไปล่ามป่าแล้วนะคะ วันนี้เรา มาถึงแปลงอ้อยแล้วพ่อควานกำลังตัดอ้อยให้พี่ลานนะคะ แม่ควานก็มีหน้าที่แบกเดี๋ยวค่อยแบกนะคะเดี๋ยวขอ ลง วิดีโอแป๊บนึง ให้ เอฟ ซี เห็นนะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปเอาสับปะรดนะคะเพราะว่าถ้าเราไปเอาสับปะรด เราจะได้กินข้าวลิงที่แปลงสับปะรดค่ะเพราะว่า ฝนตกแรง แล้วรถเราจะออกไม่ได้นะคะออก แปลงสับปะรดไม่ได้เราก็เลยมาเอาอ้อยให้พี่ลานมี ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ พี่เขาพี่เจ้าของอ้อยก็ช่วยตัดด้วยนะคะ เสื้อเขียวๆอยู่ตรงป่า พี่พี่ลานจะได้กินอ้อยนะคะ อ้อยก็เยอะอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ พ่อควานก็สลับสับเปลี่ยนอ้อยบ้างหญ้าบ้างสับปะรดบ้าง แต่ว่าไม่ค่อยได้กินกล้วยนะคะพี่ลาน เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ซื้อให้ได้ พี่ลานไม่ค่อยได้กินกล้วยหรอกค่ะ ได้กินแต่ อ้อยกับสับปะรด วันนี้ วันพ่อ พาพี่ลานไปกินอ้อยกันนะคะ
กินมึงนัดบ่นี่ กินยาอิ่มหรือเปล่าเอาเชียว
องครักษ์นี่ตามมาทุกที่องครักษ์ นั่งรอองครักษ์นั่งรออยู่ข้างนอก
มีการเหยียบอีก
เอาเหยียบ ได้กินหมูบ่ เออได้กินหมู
ล่างแล้วล่างให้บางอย่างดีแล้ว
ได้กินหมูได้กินหมู สับปะรดเขาน่าจะโดนกินกินหมูนะคะเขาเลยไม่ค่อยอยากกินอ่ะเอาอีกแล้วนะครับ เอาอีกแล้วพี่ลานนี่ต้องมีช็อตนี้ประจำเลย
จับนมอีกแล้ว
จับนมแมมแมมอีกแล้ว จับแล้วจะจะจะเป็นยังไงนี่
โอ้
ฮะ
โห
มีมีอารมณ์ไหมนี่ฮะพี่ลาน
โอ้โห เอาไปเร็ว ไปกินอ้อยกันดีกว่า
ไปเราจะไปกินอ้อยแล้วฮะเราจะพาพี่ลานไปกินอ้อย ไม่ยอมกินสับปะรดนะคะ เพราะว่าสับปะรดน่าจะ เขายังไม่โทรมา เอียงเอียงเอียงนมมาแล้วเอียงแมมแมมมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมจับทุกวันวันไหนไม่จับนี่เธอนอนไม่หลับใช่ไหมฮะ
ถอย
จับทุกวัน
ถอยมา
จับทุกวันเอาจับให้หน่อยหนึ่งที จับให้หน่อยหนึ่งทีนะคะจับให้หน่อยหนึ่งทีถ้ามีถ้ามีน้องนี่จะให้จะให้ลูกดูดนมไหมนี่ถ้ามีลูกจะให้ลูกดูดนมไหมนี่ ควานกำลังจะแก้พี่ลานไปกินอ้อยนะคะ แอปหน่อยเร็ว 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 พ่อควานรู้สึกว่าพี่ลานจะผอมไปไหม พี่ลานผอมไหม ดูเหมือนจะผอมเลย
เอา เอาก่อนเอาก่อน
มาแล้วนะคะพี่ลานมาแล้ว พี่ลานจะมากินอ้อยแล้ว
โอ้มีผู้สาวมาด้วย
ลานจะมากินอ้อยแล้ว แต่ว่าไปกินน้ำก่อน ให้พี่ลานไปกินน้ำก่อนลูก อย่าเห็ดน้องอย่าเห็ดน้อง ไม่ต้องไม่หยอกหรอก ไม่ได้เลยภาพเมื่อกี้ได้นิดเดียว รู้เร็วระวัง
ทำไมไม่ได้
กดเปิดเสียงแล้วมันดับ
ถอย
หนูออกออกระวังพี่ลาน
ไม่กดเปิดเสียงเป็นไร
มันดับ แต่ว่าอันนี้ถ่ายไหมเดี๋ยวน่าจะอันนั้นน่าจะอยู่ในนั้นแล้วเราก็ค่อยเอามาใส่ โอ้หิวน้ำหิวน้ำนะเนี่ยหิวน้ำนะเนี่ย
องครักษ์มานี่ องครักษ์มานี่เร็วบุญมี
องครักษ์ องครักษ์พิทักษ์ช้างนายบุญมี ใครมาทำอะไรเจ้าเยี่ยงนี้นี่เออหัวถึงเป็นแบบนี้
ก็ใช้ปากกา
พี่ลานกินน้ำอยู่นะคะพี่ลานกินน้ำอยู่ หิวเหรอพี่ลาน บุญมี
บ่มีดอกบุญมี เดี๋ยว เราจะแกล้งอาบน้ำให้พี่ลานนะครับ ดูซิว่า ปฏิกิริยาพี่ลานจะเป็นยังไง เพราะว่าเขาไม่ชอบอาบน้ำอยู่แล้วตอนเย็น
เราจะอาบน้ำให้พี่ลานนะคะ
วันนี้หนูจะไปไหน จะไปไหน
ไปงานก่อน
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วนะคะ ดูสิคะ
เอาอีกแล้ว
ดูพี่ลาน วันไหนถ้าพี่ลานไม่ให้จับนมนี่พี่ลานนอนไม่ได้นะคะ พี่ลานนอนไม่ได้
แม่มใหญ่
ต้องให้จับนมทุกวันเลยค่ะ แปลก แปลกมาก ช้างแม่นี้ ถ้ามีลูกต้องให้ลูกกินนมนะนี่ แบบนี้นี่
ก็ต้องจับนมให้มันมีนม
หลบไกลๆพี่ลานหน่อยลูก พี่ลานกินน้ำอยู่
ไหนเต้นให้ดูสิ
ไหนเพื่อนเต้นยังไง เอาเต้นยังไง เอาเต้นให้พ่อดูหน่อย
ไหนร้องเพลงอะไรเมื่อกี้ร้องว่าอะไร ร้องอะไร
นั่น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 อย่าใกล้พี่ลานลูก พี่ลานกินน้ำอยู่ พี่ลานตกใจสีเสื้อหนูนั่นแหละ
เสื้ออะไรเหมือน
ดูสีเสื้อดิ
เสื้อเหมือนตาสับปะรดเดี๋ยวมันกินเข้าไป
เออ
กินเข้าไป
กินน้ำนานมากเลยนะคะ
โอ้ย มาเดินหน้ามา
นี่นะคะ จะอาบน้ำให้พี่ลานค่ะ พี่ลานไม่ชอบอาบน้ำตอนเย็นนะคะ
ไป สรุปแล้วอิ่มหรือยังไม่อิ่ม
แต่ว่ายังไงคะ
อิ่มหรือยังไม่อิ่ม
พี่ลานไม่ชอบอาบน้ำตอนเย็นค่ะ พี่ลานขี้หนาวนะคะ
อิ่มหรือยังไม่อิ่ม เอาสายยางมาคาบไว้ใช่ไหม คาบไว้ทำไม อิ่มหรือยังไม่อิ่ม
ดูนะคะ พี่ลานอาบน้ำนะคะ วิ่งนะคะ นี่คือวิ่งค่ะ
มานี่
วิ่งหนีน้ำ วิ่งหนีน้ำ
มานี่
วิ่งหนีน้ำนะ วิ่งหนีน้ำ วิ่งหนีน้ำ วิ่งหนีน้ำนะคะ
เร็วเร็วเลย
วิ่งหนีน้ำ
เดี๋ยวมาให้กินเข้าไปนะ
วิ่งหนีน้ำนะคะ
เอออาบน้ำก่อนให้ตัวดำๆหน่อย
วิ่งหนีน้ำนะคะ พี่ลานวิ่งหนีน้ำ ไม่ต้องมาหาฉัน ไม่ต้องมาหาฉัน
มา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 ไม่มีใครช่วยเธอได้หรอกเธอต้องอาบน้ำวันนี้ จะได้แต่งตัวสวยๆมาหัวหน้า
เป็นช้างที่ไม่ชอบอาบน้ำตอนเย็นนะคะ
มาหัวหน้าหัวหน้า หัว เฮ้ย
พี่ลานขี้หนาวค่ะพี่ลานเป็นช้างขี้หนาวค่ะ
มา มา
อันนี้เจอไฟบังคับไปต้องอาบนะคะเพราะเปื้อนมาก
เอา เอาเอาเอออาบน้ำเล่นเลย
มันก็เปลี่ยนแล้วกันมันเอาผ้ามาคลุมมือนะ
อาบน้ำให้ตัวสวยๆหน่อยให้มันเป็นสีดำเหมือนช้างหน่อย
เนื้อหลังมันจะ หลังทั้งข้างมันจะ
เออดีดีดี ต้องนิ่งๆแบบนี้นี่อาบน้ำเนี่ย
มันบอกเออมันก็มันสะอาดดี เกี่ยวคอคนเด้อ
ไปได้
อ่า
ดูดิเรียนนี้เลยไปได้ ไปกินน้อยก็ได้ เอาเอาเดี๋ยวก่อนนะครับตูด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 ดักดัก
พี่ลานจะไปที่ประจำนะคะ พรุ่งนี้พี่ลานจะมายืนต้นไม้ต้นต้นนี้นะคะ
โอ้แม่หรอกมันจะไปถู
อ้าวเก้าอี้เราหายไปไหนตัวหนึ่ง
โอ้ย
โต๊ะเราหายไปไหนตัวหนึ่ง
โอ้ยเนี่ย
อ๋อ นานไหม
เอาตู้แดงมากเลยตู้แดงหลายมากมาก
มาถูนะคะพี่ลานมาถู ลานมาถูต้นไม้ มาแล้วนะคะเดินมาอย่างไวเลยหิวอ้อย หิวอ้อยใช่ไหมเธอ ควานแกล้งนะคะควานแกล้ง ควานแกล้งนะคะ ควานแกล้งนะคะควานแกล้งโดนควานแกล้งอ่ะ นี่นะคะเราตัดอ้อยมาให้พี่ลานค่ะ มียอดอ้อย สับปะรด สับปะรดกองนี้พี่ลานไม่กินนะคะ อ้อยเราตัดมาให้พี่ลาน
ไอ้อันนี้ใบมัน
นี่ใบมันนะคะ
นี่เอาอยู่นี่ ปึ๊บมา เธอต้องถือไปเองนะแต่ไม่ถือไปให้เธอนะมันหนาเกินอ้าวห่อไป เอฟห่อไป เอฟ เอาห่อไป ใบเปื้อนยกขึ้นสูงๆ
ไปแล้วนะคะ ลากไปกินที่นอนแล้ว ลากไปกินตรงที่นอนแล้วนะคะ
ไปเลย ยิ่งกว่าลากซุงอีกครับ
วิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้วหิว
บอยกขึ้นสูงๆเนี่ยนะยี่เถาโอ้ยจะมันเปื้อนใบมันเปื้อนนั่นยกขึ้นสูง เออนั่น ยกขึ้นสูงๆทำไมยัง เอา ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหอไป ไปหอไปเฮ้ย ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายโอ้ยซ้าย ผม
เปื้อนน้ำเปื้อนน้ำ
ลงมา ลงมาลง มานี่มา
เราย้ายพี่ลานนะคะเมื่อเช้าเรา พี่ลานอยู่ตรงนี้นะคะเมื่อเช้า นี่เราย้ายพี่ลานมาฝั่งนี้นะคะ
เออเอา
ฝั่งนี้ไม่มีน้ำอ่ะฝั่งนี้เปียก
หิวแห้งมันกัดเสือขาด นั่งเอา เอา โอ้ย
ยุงเยอะมากเลยค่ะ
เอาดึงโซ่ลงก่อน
กินอย่างอร่อยมากเลยพี่ลาน
หยุด อย่าเพิ่งกิน เอาโซ่ลงก่อน ดึงโซ่ลงก่อน ดึงลง ดึงลง อย่าเพิ่งกินดึงโซ่ลงก่อน เยี่ยมเยี่ยมมาก เก่งมากเลย วันนี้นอนตรงนี้ไหมวันนี้
ตรงนี้มันไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ไม่ค่อยแฉะค่ะพี่ลานน่าจะนอนได้ค่ะ ขาไขว่ห้างด้วยนะคะ กินอ้อยนี่ต้องมีขาไขว่ห้างด้วยนะคะพี่ลาน นี่นะคะ
แสดงแสดงกับดาก
พี่พี่ลานยืนขาไขว่ห้างกินอ้อยค่ะ โอ้ยเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ และก็ เอฟ ซี เก่าที่เสนอ ข้อความ แนะนำ นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่แนะนำ พี่ลานเรา
บอกให้พูดว่าลูกมามาแล้วนี่พูดอยู่ในโทรศัพท์นั่นแหละ
อ้าว
โอ้
อันนี้ลูกใครเนี่ยหน้าบูดมาเลย <laughs> มาพร้อมองครักษ์
เดินมาตั้งแต่ไกลเลย
เดินมาตั้งแต่ไกลเลย ใส่ชุดอะไรเนี่ย ระวังยุงนะลูกเอาหน้าบูดจะพาไปอยู่
เอา
ดูพี่ลานก่อน เอาพี่ลานเข้าหลักก่อนลูก
มานี่ กดติดตาม มามาเลยพูดตรงนี้นะผมสวย พูด
เดี๋ยวจะได้ไปงานกระทูบกัน ไปทำบุญไง
มาอะไร ไม่พูดตรงนี้นะพูดมีผู้ลานด้วยเออแม่
อ่า
ดูว่าอยู่ไกลเกินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ที่ลานเลย เออเฮ้ยเดี๋ยวเอาไปการ
<laughs> พี่ลานตกใจ
ต้นสีอะไรต้นสับปะรดนี่
<laughs> ต้นสับปะรดหรือเปล่าพี่พี่ลานตกใจเสื้อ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 ลูก
ลูกสับปะรดเอาพูด อ้าว
จากกด ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้วิดีโอช่องทางสำราญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอช่องทางสำราญนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เก่งมาก
ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ